So wrap me in plastic and make me shine.
สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนภาษาไทยบายครูแบมแบมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนและมาฝึกอ่านภาษาพาที บทที่เจ็ดนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กัน วันนี้ครูแบมแบมจะมาฝึกมาพานักเรียนนะคะ อ่านบทที่เจ็ดไปกันเลยบทที่เจ็ด แรงพิโรธจากฟ้าดิน บทนี้ชี้ให้เห็นคุณค่าเด่นของน้ำใจ ตั้งสติรับทุกภัย ไม่หวั่นไหวช่วยเหลือกัน คำพ้องรูป คำพ้องเสียง อย่าหลีกเลี่ยงรู้เลือกสรร ลายมือสวยนั้นสำคัญ เห็นรู้พลันถึงจิตใจ พร้อมหรือยังคะ เปิดหน้าต่อไปกันเลย แสงตะวันยามบ่าย สะท้อนจากหลังคาสังกะสี มาเข้าตาแตงอ่อน ซึ่งหนีความร้อนจากบ้าน ลงมาหลบอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ เพื่อหวังได้ร่มเงาและสายลมพัดให้คลายร้อน แตงอ่อนอดยิ้มไม่ได้ เมื่อเห็นหลังคาบ้านทั้งของตัวเอง และเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ มีลักษณะคล้ายกัน คือสังกะสีใหม่สีเงินวาว มุงปนกับสังกะสีเก่าคร่ำคร่า เป็นหย่อมบ้าง เป็นแถบบ้าง ดูกระดำกระด่างแปลกตา ที่เป็นเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะเป็นไปตามสมัยนิยม ที่ต้องทำอะไรอะไรให้ต่างจากคนอื่น แต่มีเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น เมื่อปีที่แล้วของช่วงเดือนนี้ อากาศอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน ลมสงบใบไม้ไม่สั่นไหว และแล้ววันหนึ่งก็เกิดพายุฤดูร้อนขึ้น โดยไม่รู้เนื้อ รู้ตัว ลมพัดรุนแรงมาก มันพัดเอาของที่วาง หรือตากไว้นอกบ้านปลิวไปหมด หลังคาสังกะสีลอยหายเป็นแผ่นๆ บ้านโยกไหว ข้าวของตกแตกหักเสียหาย เสาไฟฟ้าหรือต้นไม้ขนาดเล็กหักโค่น ฝนตกหนักแถมยังมีลูกเห็บตามมาด้วย สัตว์ที่อยู่ในคอกส่งเสียงร้องดังลั่น เพิงที่มีอยู่ไม่พอให้หลบลูกเห็บ แปลงผักเสียหาย ต้นไม้บางต้นโค่นล้ม เหตุการณ์นี้เกิดไม่ถึงชั่วโมง แล้วทุกอย่างก็ยุติ ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านของแตงอ่อน ต่างประสบกับวาตภัยนี้ถ้วนหน้า มากบ้างน้อยบ้าง แต่โชคยังไม่ร้ายจนเกินไป เพราะทางราชการให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้สังกะสีมุงหลังคา ใครเสียหายเท่าไรก็ได้ตามนั้น บ้านแทบทุกหลังจึงมีหลังคาปะกันอย่างที่เห็น แตงอ่อนมองไปรอบๆ ตะวันบ่ายคล้อยลงมากแล้ว แต่ความร้อนยังไม่เบาบาง ร้อนจัดจนผิวแทบไหม้ ทุกสิ่งทุกอย่างดูแห้งแล้งไปหมด เพราะฝนไม่ตกมานานมาก ต้นไม้ใหญ่ๆบางต้นแทบไม่มีใบสีเขียวให้เห็น ส่วนต้นเล็กๆกลายเป็นสีน้ำตาลดูแห้งกรอบ เคยมีคนประมาทมาก่อไฟ ต้มยากินในพื้นที่อย่างนี้แล้วลืมดับไฟ ไฟลามไปติดต้นไม้เล็กๆ ซึ่งกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ไฟลามรวดเร็วมาก ล้อมหมู่บ้านเอาไว้ ต้องระดมคนทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันดับ บ้างก็ช่วยกันถางหญ้า ตัดเส้นทาง ไม่ให้ไฟลาม บ้างก็ช่วยกันไปเอาน้ำมาดับไฟ โชคดีที่ทุกคนร่วมมือกันอย่างแข็งขัน มิฉะนั้นต้องเกิดอัคคีภัยอย่างแน่นอน แม่น้ำที่เคยเต็มฝั่ง เหลือเพียงทางน้ำสายเล็กๆ ที่เดินข้ามได้อย่างสบาย น้ำในบึงหนองแห้งขอด ปูปลาหายไปหมด การเพาะปลูกทำไม่ได้เพราะขาดน้ำ อาหารการกินเริ่มขาดแคลน บ่อน้ำในหมู่บ้านยังพอมีน้ำให้ตักได้บ้าง แต่ต้องใช้เชือกเส้นยาวขึ้นผูกกระป๋อง หย่อนลงไปก้นบ่อ ตักน้ำแบ่งปันกันไปบ้านละถังสองถัง สุขอนามัยไม่มีใครสนใจ ผู้คนเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ เมื่อชาวบ้านไม่มีแหล่งทำกิน บ้างก็ขึ้นเขาเข้าป่า ตัดต้นไม้น้อยใหญ่มาทำฟืนขาย เพื่อประทังชีวิต มิไยที่ลุงผู้ใหญ่และพ่อของแตงอ่อน จะห้ามปราม ชี้ให้เห็นโทษของการตัดไม้ทำลายป่า แต่ไม่มีใครฟัง บ้างก็อพยพเข้าเมืองเพื่อหางานทำ หวังไปตายดาบหน้า อย่างนี้ละกระมัง ที่ครูบอกว่าทุพภิกขภัย ภัยที่เกิดจากความแห้งแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล แตงอ่อนคิดในใจ แล้วเมื่อไรเราจะพ้นภัยนี้เสียที แตงอ่อนใช้ไม้ปลายแหลมแซะพื้นดินที่แตกระแหงเป็นแผ่นๆขึ้นมากองไว้ แล้วหยิบดินทีละแผ่นอย่างเบามือ วางให้ตรงตำแหน่งเดิม เหมือนกับการเล่นต่อภาพ แตงอ่อนคงจะเล่นเพลินไปอีกนาน ถ้าไม่ได้ยินเสียงพ่อ แตงอ่อน แตงอ่อน ไปบ้านลุงผู้ใหญ่กับพ่อไหม ไปดูเขาเตรียมขบวนแห่นางแมวกัน นางเหมียวแมวตัวโปรดที่พ่ออุ้มไว้ ส่งเสียงเมียวเมียว เหมือนจะเชิญ หรือจะให้ช่วยไม่รู้ได้ จริงสิ แตงอ่อนเพิ่งนึกได้ วันพรุ่งนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน จะทำพิธีแห่นางแมวขอฝน ซึ่งเป็นประเพณีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย แตงอ่อนลุกขึ้นยืนทันที ไปด้วยพ่อ แตงอ่อนไปด้วย พ่อส่งนางเหมียวให้อุ้ม พร้อมสำทับ อย่าให้หลุดไปนะ เดี๋ยวต้องวิ่งไล่จับกันอีก เหนื่อย แล้วทำไมพ่อต้องเอาเจ้าเหมียวไปด้วยล่ะจ๊ะ ที่บ้านโน่นก็มีเจ้าดำอยู่แล้ว แตงอ่อนถามด้วยความสงสัย พ่อหัวเราะเอามือขยี้ผมลูกด้วยความเอ็นดู เขาแห่นางแมวนะไม่ใช่นายแมว เจ้าเหมียวนี่ นางเอกของงานเลยนะจะบอกให้ เป็นอย่างไรกันมั่งคะเด็กๆ วันนี้ครูแบมแบมก็พาฝึกอ่านได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งนึง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาอ่านกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย